ประเพณี ขอให้ทีมงานโชคดี
องศาดีเขาคือเลาะเล่นกิน
มาตรฐานมือปล่อย
ควันดีควันดีควันดำ
มาตรฐาน
นี่อะไรก็ดีเท่ามันดำกัน ไล่200ทันหรือไม่ทัน เป็นเลาะเล่นกิน ห้วยห้วยห้วย ยังไปได้อยู่ยัง
สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮารอเล่นกินเที่ยวผม เทียบมาละเทียบมาละ กล้องก็ซ้ำพอได้ทายครับพี่น้องนะครับลองเบิ่ง สิได้ซ้ำใด
มาทาน
มื้อนี้เฮาอยู่บนลาดนะครับตำบลลาดควายนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศเลยครับถ่ายหลายบ่ได้นะครับมันเสียงวนวัวหลาย เดี๋ยวจะให้เบิ่งโหลดครับว่าเพิ่นจุดกันจังไดขึ้นจังไดนะครับตะไลนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวชมบรรยากาศในงานเลยนะครับผม
FC ครับ FC ไทยน้องหอยครับเพิ่ม น้องหอยเจอครับอันขี้เมาเจอวิหาครับเอาเวิร์ด
เอาครับผมพี่น้อง FC ขี่หม้อมาแล้วครับผม นี่ครับโอ้ FC มันมาแล้วทางไหนครับผม
อยู่บ้านนี่แหละครับ
<laughs> มาตาน
พุทธสอน
โอ้ยของแท้ของแท้ เพิ่งพาหัวหน้าเพิ่นได้มาบ้านเพิ่นเนาะ ต้มไก่นครในเมืองเนาะ <laughs> นี่ครับมาตรฐานครับ FC จากบรรลาดนะครับผม
ครับ
เจ้าทินเลยนะครับนี่เพิ่นมาหานะครับโอ้ยขอบคุณนะพี่เนาะนะครับในการติดตามรับชมรอเล่นกินนะครับผม ขี่เมาก็ถึงแล้วล่ะ
บ่ได้ขี้เมาแต่
FC ก็ถึงคือกัน
ถือเราต้มเข้ามาจักข่อยก็ได้เมาเลย
โอเคครับผม เอาครับผมพี่น้องมาหอดสถานที่นะครับมาเจอกับปรมาจารย์นะครับถือว่าเป็นโฆษกหรือว่าพิธีกรหรือว่ากรรมการครับผมอาจารย์ทองนะครับแห่งหัวตะบาน
ว่าวันนี้เป็นเสมียนมื้อนี้เป็นเสมียนมื้อนี้
<laughs> เสมียน
ครับโฆษกแน่เลยหน่อยเป็นเสมียนมื้อนี้
ครับผมมื้อนี้
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการบุญบั้งไฟถือว่าเป็นเทศกาลบุญเดือนหกก็ได้ มื้อนี้ขอต้อนรับทุกท่านค่ายบั้งไฟทุกท่านและก็ผู้ดูผู้ชมทุกท่าน รับรองว่าความม่วนซื่นความคุ้มค่าในของท่านเนี่ยจะต้องคุ้มค่าคุ้มราคา
มาตรฐาน
มาตรฐาน
<laughs> นี่ครับอาจารย์ทองนะครับแห่งค่ายหัวสะพานนะครับผม
สำหรับวันนี้ก็บั้งไฟก็คงจะเกี่ยวดีองศาดีก็สปีดดีขอให้ทุกท่านจงโชคดี
มาตรฐานครับผมเดี๋ยวเราชมบรรยากาศพี่น้องนะครับอีกสักครู่นะครับผม ได้รับชมบรรยากาศแบบเต็มระบบแน่นอนครับผม ถือว่าเป็นสนามแรกเนาะอาจารย์เนาะปีนี้เนาะนะครับผม
พร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับในตรงนี้ตอนนี้อากาศดีท่านผู้ดูผู้ชมจับตามองให้ดี
รอเล่นกินมากแล้วครับผม
การปล่อยจะมีเทคนิคเฉพาะ ตัวห้ามเลียนแบบ นี่จะจับตรงที่รูของมันนั่นแหละรูอยู่ที่ไหนจับที่นั่น นี่ คนเคยจับรูกรรมการพร้อมแล้วผู้ดูผู้ชมพร้อมแล้ว เลาะเล่นกินหนึ่งจุดได้เลยขอให้โชค
บินลูกบินเน้นเข้าร่วมสืบสานประเพณี ขอให้ทีมงานโชคดี
องศาดีเขาคือเลาะเล่นกิน
มาฐานมือปล่อย
ควันดีควันดีควันดำ
มาฐาน
นี่ อะไรก็ดีถ้ามันดำกัน ไล่200ทันหรือไม่ทัน เป็นเลาะเล่นกิน ห้วยห้วยห้วย ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่เข้าก๊อกสอง เข้าก๊อกสอง เอาลบหมดแล้ว40วิขับดินประสิว40วิอยู่ในเกณฑ์ดี จับตามองปั่นหรือไม่ปั่น อ้าวปั่นแล้วมองเห็นได้อย่างสบายเขาคือล้อเล่นกินกำลังทำเวลาในขณะนี้สวยงาม ไหวปั่นบดีปันไหนได้
มันล่มมันล่มมันล่ม
ดูดดูจบจบเลยดูดแล้วได้หลัง มันคายนุ่มแล้ว โอ้ยล้อเล่นกินเนี่ยป๋านุ่มล่ะจงลูกแล่นล่ะ ไม่ปั่นไม่ปั่นแล้วไม่ปั่น ไม่ปั่นลักษณะนี้เขาเรียกว่าไม่ปั่น พลาด นี่ละ บางขึ้นสูงเนี่ยมันไม่ปั่นนี่ก็พลาด
บังไฟข้างอาจารย์ ลงแล้วลงแล้ว
บังไฟบางนี้ไม่ลง กรรมการจะให้เท่าไหร่ เดี๋ยวกรรมการจะเป็นกำลังมา
มันข้างไฟไหมข้างไฟไหมครับผม
เท่าไหร่122เป็นเวลาของเลาะเล่นกิน
นี่ครับ เสียไปเสียไป
เสียไป
เสียไป
ทะลุ
นักน้ำไปแน่
บน รีดน้ำอาจารย์รีด
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ออกไม่หมด
สองเนาะ ของมันขึ้นสองต่อไปนะครับต่อไป
ของขี้เมาครับผม ขี้เมาเจ้าเอหา
ขี่เมาเจ้าเวหา โอ้ยแสดงว่า คนที่บลงมาที่เจ้าเวหา ขี่เมาเจ้าเวหากำลัง จะจุด นะครับกรรมการเราพร้อม คนดูพร้อม นะครับ ขี่เมาเจ้าเวหา โว้ยฟังแต่ซื้อกับเป็นตาโอลงมาอยู่เด้ <laughs> นะครับ พี่น้องเขาได้เบิ่งบั้งไฟ แบบ ขึ้นสุดสวยงดงามลงมาแบบดี นะครับบ่มีปัญหาอ้าวพร้อมแล้ว กรรมการจับเวลาพร้อม กรรมการจุดพร้อมคนดูพร้อม ดูการปล่อยบั้งไฟนะครับ เบิ่งการจุดบั้งไฟของเพิ่นนะครับ เป็นข้อ ขึ้นไปแล้วดู ขี้เมาเจ้าเวหานะครับไม่รู้ว่าจะลงมาอย่างไร ขึ้นแบบ90 องศาเลย
กำลังเริ่มไล่เนี่ย
นะครับเบิ้งบอลโตลงมาที่จังไหนนะครับที่เขาเมฆที่กันนั่นละ
โอ้จ้า
เพราะว่ามันหายเลย
โคตรเท่ครับโคตรเท่
ขึ้นนี้90 องศา
กี่โมงเจ้าไปหาพี่น้องเงี้ย
บอลรุดนี่ก็แล้วกันนะครับ ดูตายครับวันนี้
เอาครับพี่น้องรอลุ้นเวลาครับผม เอาครับนาน้องบัวหนึ่งครับผมของครูบาอาจารย์นะครับ
ดูการปล่อยดู มันเป็นมวยที่ไม่เป็นเอง ถือว่า ผู้เอก ได้230เท่านี้นะครับ ฝีมือระดับเอนะ
30 กันเด้30นี่มาพอกันแน่
ไม่ธรรมดา
30เพียงกันเด้30นี่เขามันลงไหนวะ
ผมไปถามมา บางนี่
บ่ได้230จะสิเฮ็ดเด้อไฟบังนี้
ตัดผมอยู่ประสั ว่า
ได้บ่ป้า
บังนี้เราบ่ได้ 230เท่าเฮ็ด
สีสูงของบัว
ไปยอมแล้วคอย
เป็นบั้งไฟกำลังหยวกกำลังเหาะเหินขึ้นบนอากาศอย่างสวยงาม
คืออยู่ตรงนี้ คืออยู่ตรงนี้
ปั่นลงมาแล้วตามควันลงมา
นั่งแล้ว ดูเราบอกกินลมกินลมกินลม กินลมแล้ว
ว่าแอบไปไหน
ลมก้นขึ้นแล้วล่ะบ้าง
นะ มันปั่นหรือไม่ปั่นอ่ะ ไม่แอบแค่เหลือตรงไหน
เฮ้ยปีนลงเลย
มันพูดไปพูดมาก
ปีนลงเลย
ทางวัดกระลึง
เอาครับผมทีมงานก็เรื่องเข้ามาแล้วนะครับ
ตำบล อำเภอโพไซนะครับกระลึงหนึ่งเนอะ ทำไว้ปั้น ทางการหน่อย แก่งรับลานนะครับ199นี้จะถึง อ้าวกระลึงจะผ่าน ลำแก้งอากาศไปได้ไหมนะครับตอนนี้กำลัง ได้เวลาทันทีแล้วนะครับ จุดแล้วนะเตรียม กรรมการพร้อม โชคดีนะครับ ฟ้าเปิดแล้วนะครับเห็นชัดเจน อ้าว
แล่นไปเลย
ใกล้จะถึงจุดสุดยอดเนี่ย ดูตอนลงนะครับดูตอนลง ว่าจะลงดีหรือไม่นะครับ มันสิขึ้นจังไดนะครับเพิ่นสิขึ้นแบบสดสวยงดงามเบิดละมันไปแต่มาลง อ้าวที่ โอ้ยต้องที่ว่าผม โอ้ยพวก แสดง ขึ้นแบบ90 องศา
เนี่ยไม่เห็นแล้ว
เอาจะไม่
เนี่ยไม่เห็นแล้ว
สุดยอดนะครับสุดยอด
ครับ
ฝีมือ
รอเบิ่งตอนลงเด้อครับ รอดูตอนลงเด้ออาจารย์สากดีเจบินทีเดียวเด้อครับรอดูตอนลงแต่ว่า
พอกันอีกแล้วครับ FC
ปล่อยแล้วครับ FC เทพน้องหอยครับผม
บ่เฮ็ดหยังครับพ่อก็กินแต่น้ำครับผม โอ้ปิดสนามแล้วครับผมมาหาเลาะเล่นกินมาหยังน้อนี่เนาะ
อะไรมากคือเพื่อนละ
เพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นมาเล่นน้ำเอาละครับปิดสนามเรียบร้อยนะพี่น้องก็ถือว่า บรรยากาศมื้อนี้ก็ม่วนนะครับผมเป็นบรรยากาศ 2-3 ปีนะครับจังได้มา จุดกันนะครับผมเป็นบรรยากาศสดๆจากสนามนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นความมาตรฐานนะครับผมของตำบลลาดควายนะครับบ้านลาดตำบลลาดควายอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับปีหน้าฟ้าใหม่นะครับผม เดี๋ยวพอกันสนามหน้าครับรอเล่นกินนะครับพี่น้อง นี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะ เล่น กินนะครับขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับพี่น้องบุญเดือนหกหลังจากจุดแล้วนะครับฟ้ากะเปิดนะครับผม แต่ว่าฝนตกแน่นอนครับมื้อแลงนะครับผม อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกลับนะครับ
ตัดเองเลยพ่อตัดเองผมดิ
กี่
FC ครับ นี่ละ
กี่เมากี่เมา
ยอดที่แหละครับ
ครับผมครับผมครับผม
กี่เมากี่เมาครับ FC เพิ่นนะครับพี่น้อง อ่ะโอเคครับผม เอาครับพี่น้องฮอดบ้านแล้วครับผมฮอดบ้านอาจารย์โอมนะครับ เบิ่งครับแนวกินพี่เทียบ
จัดให้
น้องหอยแฮบมากินโบดเถอะพ่อ <laughs> หิวมาแต่ไสเห็น
เฮ้ยวันนี้กินเขาวเหมือนได้พอ
นี่ครับ นี่ครับ
ตั้งมอนี่ตัวละ
ขอบคุณจานโอมนะครับตากล้องมื้อนี้ของเขา
มาทาน ขอบคุณครับ
<laughs> ฮอดบ้านเพิ่นบรรยากาศพี่น้องฮอดบ้านเฮาก็ถือว่าสุดยอดนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณ FC นะครับผมที่ทักทายกันนะครับแล้วก็ ให้การดูแลกันหลายเติบนะครับ FC เจ้าทินเพิ่นนะครับ อยู่บ้านลาดเลยนะครับแล้วก็ FC ทั้งปลากุ้งน้อยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ มาถ่ายรูปนำโอ้ยดีใจครับผมรอเล่นกินเห็น FC ที่มาทักทายกันนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผมมื้อนี้ก็ มาตานนี่ก็เอาละพี่น้องนะครับผมวันที่5ดอนใหญ่นะครับเรียนเชิญนะครับครูบาอาจารย์ตะไลนะครับเอามาซอยกันเด้อครับครูบาอาจารย์นะครับผม สร้างสีสันในงานนะครับสืบสานไว้ให้ลูกหลานได้รับชมนะครับผม มื้อนี้ก็สิกินข้าวกันครับพี่เทพตาสวัสดีเนี่ยแยกลูกแน่นสินี่นี่ครับมาครับผมพี่ครับผม เทียบน้องห้อยตาเดือกแล้ว เอาโอเคครับพี่น้องเจอกันสนามหนานะครับผมสร้างสีสันความมวลซืนโฮเซลอีสานบ้านเฮานะครับ ตะไลอุบลนะครับของดีแห่งเมืองดอกบัวนะครับพี่น้องรักษาไว้สืบสานไว้ซอยกันนะครับตะไลไม้ไผ่นะครับผม เอาโอเคกินข้าวกันครับผมพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ
มาทาน